นี่แหละที่ข้าพเจ้าตามหาบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ ห่างไกลโควิดพิชิตธรรมชาตินะครับผมพบกับพวกเราทีมงานขายบ้านระยองชลบุรีนะครับผมวันนี้ได้มีโอกาสมานำเสนอบ้านเดี่ยวห้าสิบตารางวาหลังใหญ่ๆนะครับผมเป็นบ้านเดี่ยวสามห้องนอนนะครับผมสามห้องน้ำนะครับผมแล้วก็สองที่จอดรถนะครับผมวันนี้นะครับผมได้มีโอกาสมาแนะนำนะครับผมบ้านเดี่ยวคุณภาพหลังนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นท่านที่ทำงานอยู่ใกล้อำเภอปลวกแดงนะครับผมและก็จังหวัดระยองของเรานะครับผมการเดินทางสะดวกสบายนะครับผมวันนี้เราได้มีโอกาสนะครับผมมาแนะนำนะครับผมเป็นบ้านเดี่ยวคุณภาพจริงๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวนะครับผมบอกได้เลยนะครับผมว่าหลังนี้ไม่ควรพลาดนะครับผมเงินเดือนหมื่นต้นๆก็สามารถกู้ได้นะครับผมที่นี่ที่เดียวนะครับผมเป็นโครงการศิลาการโฮมนะครับผมยังไม่พอเท่านั้นนะครับผมชื่อย่อของเขาคือ เอส แอล เค สิบหกนะครับผมสุดยอดอลังการจริงๆนะครับผมสุดยอดไหมครับผมพูดแล้วจะหาว่าผมโม้เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านนะครับว่าคุณภาพขนาดไหนไปพร้อมกันเลย ก่อนที่เราจะเข้าไปดูภายในตัวบ้านนะครับผมอ่าเรามาดูนะครับผมถนนของโครงการก่อนนะครับผมถนนของโครงการนะครับผมกว้างถึงแปดเมตรเลยทีเดียวนะครับผม น้ำไฟนะครับผมไฟเป็นของส่วนภูมิภาคนะครับผมน้ำเป็นของประปาส่วนภูมิภาคนะครับผมหมดปัญหาเรื่องน้ำเรื่องไฟนะครับผมอ่าระบบระบายน้ำไม่ต้องห่วงนะครับผมน้ำไม่ท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูภายในตัวบ้านกันเลยดีกว่านะครับผมภายในตัวบ้านนะครับผมประตูนะเป็นประตูเปิดนะครับผมบานเลื่อนสอง step นะครับผมเปิดได้สุดเลยนะฮะไปแล้วครับผมนี่นะครับผม เปิดได้สอง step นะครับผมจอดรถได้ถึงสองคันใหญ่ๆเลยนะครับผมนะครับโรงจอดรถนะครับผมปูกระเบื้องให้เต็มนะครับผมเต็มนะครับผมขนาดอ่าโรงจอดรถนะครับผมกว้างถึงหกเมตรนะครับความความลึกของอ่าโรงจอดรถนะครับผม หกจุดสี่ เมตรกันเลยทีเดียวนะครับผมถือว่าใหญ่นะครับผมใหญ่มากๆนะครับผมยังไม่พอเท่านั้นนะครับผมบริเวณหน้าบ้านนะครับผมบริเวณหน้าบ้านเราใส่ฟังก์ชันนะครับผมให้บ้านมีมิติมากขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกระจกหลบมุมนะครับผมสวยงามนะครับผมตามสไตล์ของโครงการที่เราจัดให้เลยนะครับผมยังไม่พอเท่านั้นนะครับผม โรงจอดรถนะครับผมเรามีการ มุงหลังคาให้นะครับผมพิเศษไปกว่านั้นมีดาวไลท์ถึงหกดวงนะครับผมยังไม่พอเท่านั้นนะครับสุดคลาสสิกที่เราจัดให้จัดเต็มนะครับผมนี่เป็นไงครับผมเซลฟี่นะครับผมก่อนไปทำงานก็ยังได้นะครับผมเป็นมุมสวยๆอีกหนึ่งมุมนะครับผมยังไม่พอเท่านั้นช้าๆนะครับผมตามผมมาอีกมุมหนึ่งนะครับผมมุมนี้นะครับผมเป็นการออกแบบที่ลงตัวนะครับผมไม่ว่าท่านนะครับผมจะออกมาหน้าบ้านนะครับผมนั่งใส่รองเท้านะครับผมนะครับยังไม่พอนะครับผมตกแต่งนะครับผมมีมุมตกแต่งนะครับผมสวยงามนะครับผมเดินตามเป็นไงครับผมสวยงามจริงๆนะครับผมเดินได้รอบบ้านแน่นอนนะฮะยังไม่พอเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาภายในดูภายในตัวบ้านกันเลยนะว่าภายในตัวบ้านออปชั่นที่เราใส่ให้นะครับผมคุณภาพขนาดไหนนะครับผมสุดคลาสสิกนะครับผมต้องหลังนี้นะครับผมเข้าไปดูพร้อมๆกันนะครับผม อ่ะนะครับผมประตูนะครับผมเป็นประตูบานเลื่อนนะครับผมตัดแสงอย่างดีที่เราจัดให้นะครับผมดูนะครับผมเปิดกระจกไปนะครับผมเป็นบานเลื่อนใหญ่ๆเลยนะครับผมแล้วเข้ามาก็อ่าเป็นห้องโถงใหญ่ๆนะครับผมห้องโถงใหญ่ๆนะครับผมบอกได้เลยว่าออปชั่นที่เราจัดให้จัดหนักจัดเต็มนะครับผมตัวบ้านนะครับผมสูงโล่งโปร่งสบายนะครับผมยังไม่พอเท่านั้นนะครับผมยังมีฝ้าหลุมที่เราจัดให้นะครับพร้อมกับดาวไลท์ทั้งหมดหกดวงพร้อมกับโคมไฟนะครับเขาเรียกดาวล้อมเดือนนะฮะนะครับผมลองดูนะครับว่าความพิเศษที่เราจัดให้จะขนาดไหนนะครับผมยังไม่พอเท่านั้นเดี๋ยวผมเสนอก่อนนะครับผมอันนี้นะครับผมเป็นลายกระเบื้องนะครับผมลายหินอ่อนนะครับผมที่ไหนไม่เคยเจอนะครับผมที่นี่เราจัดให้นะครับผมได้แบบนี้ทุกหลังเลยนะครับผมมาตรฐานแน่นอนนะฮะยังไม่พอเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องนอนนะครับผมสุดพิเศษกว่านั้นเป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งแล้วกันเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมีที่แนะนำอีกหนึ่งอย่างนะฮะนะครับเป็นประตูอีกหนึ่งบานเพิ่มความสะดวกสบายในการออกนอกบ้านได้นะครับผมเป็นกระจกนะครับผมนี่นะครับผมเป็นกระจกนะครับเปิดออกอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะครับผมนะฮะเพิ่มความสะดวกสบายในการออกนอกบ้านได้นะครับผม จะหนีเมียออกไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเมียจับได้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวเข้ามาดูในห้องนอนกันเลยนะครับผมห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับผมอันนี้นะเป็น step ที่เราจัดให้นะครับผมรายละเอียดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมทุกหลังนะครับผมนี่นะครับผมเข้ามาในห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับผมเป็นประตูนะครับผมที่เราจัดให้เลยออปชั่นลายไม้สวยๆนะครับผมมาตรฐานแน่นอนความคงทน หายห่วงอันดับหนึ่งนะครับผมเป็นยังไงนะครับผมว้าวโล่งโปร่งสบายนะครับผมดาวไลท์ติดให้ฝ้าหลุมนะครับผมทั้งสี่ดวงนะนะครับจุด service ปลั๊กไฟนะครับผมนะครับผมมองไปข้างนอกนะครับผมเห็นวิวทิวทัศน์สวยงามนะครับผมเป็นกระจกนะครับผมสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมยังไม่พอเท่านั้นนะครับผมเป็นบานกระทุ้งใหญ่ๆนะครับเปิดรับลมนะครับผมยามเช้ายามบ่ายยามสายยามเย็นได้หมดเลยนะฮะนี่นะครับผม อ่ะเป็นบานกระทุ้งนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในห้องน้ำนะครับผมสุดพิเศษกว่านั้นนะครับผมห้องน้ำเรามีอะไรดีตามไปชมกันเลยครับผม นะฮะ โอ้โห แม่เจ้าเว้ย นี่นะครับผมที่นี่ที่เดียวนะครับผม นะครับโครงการ เอส แอล เค นะครับผมสิบหกนะครับเราจัดให้แบบนี้เลยนะครับผมกระเบื้องนะครับผมกระเบื้องนะครับผมกันลื่นกันลื่นแน่นอนนะครับผมมี step นะครับผม แห้งโซนเปียกนะครับผมและยิ่งไปกว่านั้นนะครับผมเราได้เอาอ่างนะครับผมอ่างอาบน้ำนะครับผมที่หนึ่งหนึ่งเดียวในของอ่าเขตอำเภอปลวกแดงเลยนะครับที่จัดอ่างลงไปในห้องอาบน้ำให้แบบนี้นะครับผมเป็นห้องน้ำนะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับกับ การรอคอยนะครับที่ได้บ้านคุณภาพแบบนี้นะครับผมยังไม่พอเท่านั้นนะครับผมชุดสุขภัณฑ์ที่เราจัดให้นี่นะครับผมเป็นฝักบัวขนาดใหญ่นะครับผมอาบน้ำท่ามกลางสายฝนนะครับผมเป็น rain shower นะครับผมไหลลงมาเหมือนเราไปยืนอยู่กลางสายฝนยังไงอย่างนั้นเลยนะครับผมนี่คือความพิเศษที่เราจัดให้นะครับผมห้องน้ำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดสุขภัณฑ์นะครับผมก็จะมีแบบนี้เลยนะครับผมนะ slope นะครับผม slope นะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปนะครับเป็นห้องที่สองนะครับผมเป็นห้องนอน <laughs> ตามมาเลยครับผมนะฮะห้องนอนห้องที่สองนะครับผมก็จะอ่าเป็น ระดับขึ้นเหมือนกันนะครับเพื่อเพิ่มความสะดวกในการทำความสะอาดตัวบ้านนั่นเองนะครับผมนี่นะครับผม ประตูก็แยกออกแบบนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นห้องนอนฝั่งที่สองที่สามนะครับเดี๋ยวไปดูห้องนอนห้องที่สองกันก่อนดีกว่าว้าวนะครับ ห้องนอนห้องที่สองนะครับผมความพิเศษก็คือนะครับผมโล่งโปร่งสบายนะครับผมและยังไม่พอเท่านั้นมีหน้าต่างนะครับผมเปิดรับลมนะครับผมบรรยากาศดีมากๆนะครับผมให้ลมได้เข้ามาภายในตัวห้องนะครับผมเพิ่มความ ระบายอากาศได้ดีมากๆนะครับผมนะครับสุดพิเศษไปกว่านั้นนะครับผมรายละเอียดที่เราจัดให้นะครับผมมีห้องน้ำในตัวอีกหนึ่งห้องนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ห้องน้ำห้องที่สองของห้องนอนนะครับก็อยู่ในห้องนอนเหมือนกันนะครับผมมีเป็นโซนแห้งโซนเปียกชัดเจนนะครับผมแบบนี้เลยนี่นะครับผมต่างระดับให้นะฮะยังไม่พอเท่านั้นนะครับผมดูเป็นการออกลายปูกระเบื้องนะครับผมนี่คือกระเบื้องที่เราจัดให้นะครับผมนะครับผมคุ้มค่าจริงๆนะเป็นกระเบื้องเกรด เอ ทั้งหมดนะครับผมชุดนะครับผมสุขภัณฑ์ก็เกรด เอ ทั้งหมดนะครับผมยังไม่พอดาวไลท์เพิ่มให้สองดวงนะเพิ่มความสว่างนะครับผมคงทนกระจกนะครับผมบานใหญ่ๆอ่างอาบน้ำนะครับผมนะครับผมอ่างล้างหน้านะครับผมนี่พิเศษไปกว่านี้ที่เราออกแบบให้นะครับเป็นการวางไม่ว่าจะเป็นแปรงสีฟันสบู่ล้างหน้าเจลล้างอาบน้ำได้หมดนะครับผมนี่ไงล่ะครับผมของดีที่ผมอยากแนะนำนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับผมเป็นห้องที่สามกันเลยนะครับ อ่าเข้ามานะครับผมก็เป็นห้องนอนห้องที่สามนะครับผมห้องที่สามนะครับสุดพิเศษนะครับผมหรือเราจะใช้เป็นห้องแต่งตัวเก็บเสื้อผ้าหรือห้องพระได้หมดเลยนะครับผมหรือจะห้องรับรองนะครับผมแขกก็ได้นะครับผมนี่สุดพิเศษไปกว่านั้นนะครับผมมีบานกระทุ้งเปิดรับลมให้นะครับผมมีบานกระทุ้งเปิดรับลมให้เลยนะฮะนี่นะครับผม ลมจะได้ระบายอากาศนะครับผมห้องจะได้ไม่อับนะครับผมยังไม่พอเท่านั้นนะครับผมมี ปลั๊ก service ให้นะครับไว้ติดต่อติดตั้งแอร์ได้นะครับผมดาวไลท์อีกสี่ดวงเพิ่มความสว่างให้นะครับผมอันนี้แหละครับผมยังไม่พอเท่านั้นนะผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูไฮไลท์นะครับผมหรือสุดพิเศษกว่านั้นนะครับที่ชอบทำอาหารนะครับผมต้องบอกได้เลยนะครับผมว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับผมสำหรับห้องครัวที่เราใส่ option เข้าไปแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับผมการ built-in ต่างๆนะครับผมลองเข้ามาดูว้าวนะครับผมอันนี้คือห้องครัวที่ใหญ่นะครับผมและคุณภาพที่สุดนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมมีทั้งเคาน์เตอร์ครัวนะครับผมเคาน์เตอร์ sink นะครับผมออกแบบได้อย่างลงตัวนะครับผมตัวดูดควันนะครับผมที่เราจัดให้แบบนี้ทุกหลังนะครับผมเตาแก๊สสองหัวนะครับผมนี่นะครับผมไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับผมชั้นวางนะครับผมสามระดับเลยที่เราใช้วางกับข้าวทุกอย่างนะครับผมเครื่องครัว วางได้หมดเลยนะครับผม เดี๋ยวนะครับอันนี้อีกนะครับผมเอาไว้เก็บของนะครับผมได้ทั้งสามช่องเลยนะครับผมโอ้โห เป็นการใส่ใจแบบสุดๆแล้วนะครับผมบอกได้เลยนะครับคุ้มค่าจริงๆนะครับผมซิงค์ล้างจานนะครับผมนะครับผมเป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับผมเดี๋ยวไปดูห้องน้ำอีกหนึ่งห้องแล้วกันห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำไว้รับแขกนะครับผมอีกหนึ่งห้องที่เราจัดให้นะครับผมเพราะบ้านหลังนี้เราจัดฟังก์ชันแบบ option เต็มนะครับผมนะครับผ่อน การผ่อนก็ไม่แพงนะครับผมแต่สิ่งที่เราอยากแนะนำนะครับผมเราอยากแนะนำในการใส่ใจรายละเอียดทุกซอกทุกมุมของตัวบ้านนั่นเองนะครับผมนี่คือห้องน้ำห้องที่สามนะครับผม อ่าสวยงามทีเดียวนะครับผมไปนะครับผมหลังบ้านนะครับผมดูหลังบ้านกันบ้างนะครับหลังบ้านนะครับผมก็กว้างนะครับผมแล้วก็ใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมมีจุด service นะครับผมไม่ว่าจะเป็น ต่อน้ำให้นะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมและฝั่งนี้นะครับผมสำหรับท่านใดที่ต้องการ ซักผ้านะครับผมซักผ้านะครับเรามีต่อน้ำให้นะครับผมตรงนี้แล้วก็จุด service เอาไว้ตั้งเครื่องซักผ้าได้นะครับผมแม่บ้านพ่อบ้านก็ซักได้นะครับผมยังไม่พอเท่านั้นนะครับผมบริเวณหลังบ้านสามารถตากเสื้อผ้าได้เลยนะครับผมเอา ให้มันโดนแดดนะครับผมเสื้อผ้าไม่อับชื้นแน่นอนนะครับผมนี่คือการใส่ใจของเรานะครับผมตามผมมาเลยครับผม นะฮะ บ้านตัวบ้านนะครับผมเราเน้นนะครับผมภายในกับภายนอกนะครับภายนอกเราสามารถ เดินรอบบ้านได้นะครับผมเดินรอบบ้านได้แบบนี้เลยนะฮะเดินรอบบ้านได้แบบนี้เลยนะครับผมบอกได้เลยนะว่า ทุกท่านนะครับผมที่อยากได้บ้านคุณภาพนะครับผมมีนะครับผมทำเลนะครับผม location นะครับผมสิ่ง ความสะดวกนะครับผมมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่างหนองปลาไหลนะครับผมอ่างดอกกายนะครับผมซึ่งบอกได้เลยนะว่าเป็นสถานที่พักผ่อนนะครับผมหย่อนใจนะครับผมของใครหลายๆคนนะครับผมนะครับยังไม่พอเท่านั้นนะครับผมเรายังมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นอำเภอปลวกแดงนะครับผมอบตปลวกแดงนะครับผมหรือ สยามอีเทิร์นนะครับผมอีเทิร์นซีบอร์ดนะครับผมหรืออมตะซิตี้นะครับผมเหมราชใหม่นะครับผมใกล้ทุกอย่างเลยนะครับผมทุกนิคมเลยก็ว่าได้นะครับผมและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับผมอ่างดอกกายอ่างหนองปลาไหลเป็นสถานที่พักผ่อนนะครับผมท่องเที่ยวนะครับผมในยามวันหยุดนะครับผมที่อยู่กับบ้านแล้วไปหาตกปลานะครับผมหาวิ่งออกกำลังกายได้หมดเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับผมที่อยากมาชมบ้านนะครับผมก็สามารถติดต่อพวกเราได้นะครับทีมงานขายบ้านระยองชลบุรีนะครับผมหรือติดต่อผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับผมมนตรีสำรวจวงนะครับผมเบอร์โทรก็ด้านล่างเลยนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมกดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมขอให้รวยๆเฮงๆแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ